สวัสดีครับร้านเจ๊รัตน์ขนมปังปี๊บ
ค่ะ
JR cookie ครับ อยู่ที่เทพารักษ์ หกสิบหก สนามแดงนะครับ สมุทรปราการ
ค่ะ
ฝากติดตามทางเพจได้นะครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็แบบว่ามีทำเองใช่ไหมคะ มีแบบรวม
อ่าใช่ครับ
แล้วบอกบอกราคาได้ไหมคะ
อ่าเริ่มต้นที่สามร้อยหกสิบครับ
อ่าฮะ
จะเป็นราคาขายส่ง
ปี๊บใหญ่
ใช่ครับปีใหญ่
แล้วปี๊บ
ช่วงนี้ถ้าถ้าเป็นของฝากลูกจะมีราคาตั้งแต่ห้าสิบเจ็ดสิบร้อยยี่สิบ
ค่ะ อ่าฮะ
คือจะเป็นขนมที่ของทางแบรนด์หลาย ๆแบรนด์จากโรงงาน
อ่าฮะ อ๋อแล้วอ่ะ
ของผมจะเป็นตัวแทนจำหน่ายที่ตรงๆจากโรงงานครับ
อือฮึ
ส่วนมากที่ผมสั่งคือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็ดี คนซื้อของฝากก็ดี เพราะขายในราคาเดียวกัน และเราสามารถ
ค่ะ
pre-order ได้ ร้านผมรับประกันว่า
อ่าฮะ
เจ็ด วันของออกจากโรงงาน จะไม่เน้นสต็อกของไว้เยอะ
อืม ใหม่สด
ใช่ครับ
ไม่เหินไม่อะไร เออ โอเค อ่า ฝากไอจีหรืออะไรได้นะคะ
อ๋อของเพจ JR cookie TikTok ไอ จี แล้วก็ Twitter ก็จะเป็นตัวเดียวกันเลยครับ
อ๋อ เจอาร์
ครับ
Cookie
ใช่ครับฝากพิมพ์ค้นหาง่ายๆ
ค่ะ
JR cookie เจรัตขนมปังปี๊บใน Google ก็เจอครับขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณมากค่ะ ปิ๊บเล็กนี่ร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เอาเอาสามร้อยหกสิบ
อ่า โอเค สามร้อยหกสิบเริ่มต้น
มีขนมให้เลือกมากกว่า สี่สิบแบบครับ
โอ้ เยอะแยะเลยค่ะ ของฝากสำหรับปีใหม่นี้นะคะ แวะมาได้ที่เทพารักษ์หกสิบหกเนาะใช่ไหมโอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากร้านเจ๊รัตน์ขนมปังปี๊บด้วยนะครับ
ค่ะ